ก็สวัสดีวัยรุ่นคนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแพนด้าไต่ rank Supreme กันเอง แต่ว่าวันนี้เราเจอเป็นทอนเม็ดส้มกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมจะได้แบกเม็ดส้มหรือเปล่า โอเคครับพอเริ่มเกมมาผมก็มาฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยนะครับ จากนั้นมันก็มีมีน่ามากับโรลิออนมาแต่ว่าผมได้ buff blue มาเป็นที่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่ามีน่ามันกำลังห้าวอยู่นะครับผมก็จะพยายามไปตอดมัน แต่ว่าก็ไม่ได้เสียเวลาเราเฉยๆแล้วมีน่าก็ได้เวเลสเราไปนะครับจังหวะนี้ฝั่งนู้นเป็นการป่วนที่คุ้มค่ามากๆถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะฟาร์มช้านิดนึงแต่มีน่ามันยังไม่ล้มเลิกนะยังไม่ล้มเลิกความคิดพยายามที่ป่วนผมไม่ได้โอ้โหแล้วมันก็ได้ creep เล็กของผมไป ผมก็ไล่ตีมันจากที่โดนมีน่าป่วนนะครับผมก็ไล่มาเอา buff แดงก่อนเลยก่อนที่ผมจะโดนป่วนกว่านี้มันมียีน่ามาป่วนแต่ยีน่าได้กด flicker ไปแล้วนะฮะจังหวะเมื่อกี้พอเราฟาร์ม buff แดงเสร็จนะครับเราก็มาฟาร์ม creep ล่างของเพื่อนต่อ แต่ว่าเรายังไม่สี่นะตังเราจะค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีทอนเม็กส้มมาช่วยแบกตอนนี้ creep กลางก็ได้ชนก่อนนะครับผมก็จะเคลียร์ creep กลางก่อนแต่ดูเหมือนว่ามีคนมาเคลียร์ creep กลางก่อนผมก็เหยียบ ulti ใส่ยีน่าเข้าไปแล้วก็ตีไปเรียบร้อยได้ยีน่าเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าแรงมากนะฮะสำหรับแพนด้าเวล4สามารถ solo offlane ได้เลยแล้วไอ้นี้เราก็ได้ฆ่าโรลิออนไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเกมเราจะกลับมาทรงนำแล้วนะฮะฟาร์มไปก่อนครับช็อตนี้แล้วก็ฟาร์ม creep ตัวเล็กไปครับก็สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพจเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพจเท่านั้น และดูเหมือนยีน่ากับอันนี้จะมานะครับแต่ผมก็พยายามสวนไปสวนไปสวนไปมีเอลิมาช่วยผมนะผมก็ได้ด้วงมาแล้วผมก็หนีตอนนี้ยังไงต่อยีน่าพยายามจะไล่ผมให้ได้แล้วมันก็ได้ผมไปที่เรียบร้อย หลังจากที่ผมโดนนัวอยู่ที่ buff แดงนะครับผมก็ได้เกิดมาใหม่แล้วคิกซี่ก็ได้ยีน่าไปนะฮะผมก็ได้ ulti Skyfall ไปใส่มีน่าแล้วยังไงต่อ ตอนนี้มันเจ็บมากๆโรลิออนยกผมไม่โดนพอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จปุ๊บแล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยนะครับตอนนี้มีทอนมาช่วยยิงนิดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาฟาร์ม creep ตัวเล็กก่อนนะฮะแต่เหมือน creep กลางจะเข้านะฮะเราต้องรีบไปแท็กถ้าเหมือนเราเจอโรลิออนแต่โรลิออนมันแหลมมากๆผมก็ ulti Skyfall ไปแล้วก็ตีโอ้โหแต่ตีไม่ถึงนะก็เลยไม่ได้โรลิออนไปแล้วดูเหมือนคิกซี่จะโดนยำนะฮะก็เลยเละโอเคหลังจากได้ buff แดงมาผมก็มาฟาร์ม creep กลางต่อพร้อมที่จะกันป้อมด้วยเพราะว่า mage เราตายโอ้โหด้านบนบอกเลยว่าเวเลสเดือดมากตอนนี้หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มมังกรนะฮะเรียบร้อยได้มังกรมาแล้วก็มาแท็ก creep กลางต่อแต่ดูเหมือนทอนเม็ดส้มเรากำลังโดนไล่นะตอนนี้ยังไงเหมือนมีด้วงจะมาหาผมแล้วตรงในเวเลสกำลังเก็บ stack อยู่แล้วด้วงก็ได้โดดเข้าไปมันโดดใส่ผมนี่ว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาไล่ฟาร์มกันต่อเวเลสเรียกรวมนะครับตอนนี้เหมือนจะมีอะไรดูทรงเหมือนจะได้บนนะฮะเวเลสได้กด ulti เข้าไปแล้วผมก็ Skyfall เหยียบเข้าไปเรียบร้อยตายไปนะสำหรับลาวิลแล้วด้วงจะมาหรือเปล่าแล้วยังไงด้วงตอนนี้อ้าวด้วงหายเคลียร์ creep กลางไปก่อนครับผมต้องบอกเลยนะแพนด้า patch นี้ยังไงก็โหดโหดมากๆใครที่กำลังเก็บ rank อยู่ผมแนะนำแพนด้าเลยนะแพนด้านี่เป็นตัวที่แบบเก็บ rank ดีมากๆได้ด้านล่างมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเอาลาวิลยังไงดูเหมือนตอนนี้เราจะได้ป้อมล่างแล้วนะได้มาแล้วครับสำหรับป้อมล่างพอได้ป้อมล่างเสร็จปุ๊บผมก็มาไล่ฟาร์ม creep เล็กต่อฮะแล้วก็มาฟาร์ม buff แดงพอได้ buff แดงเสร็จเราก็มารับ creep wave กลางนะจากนั้นก็มาฟาร์ม buff blue ตอนนี้โอ้โหโรลิออนได้ยกผมเข้ามาแล้วยังไงต่อไม่มีอะไรนะฮะแค่ยกขู่เหมือนตรงกลางจะมี fight แล้วมีน่าได้ call ไปแล้วยังไงเหมือนยีน่าจะเข้ามายังไงผมได้เคาะเข้าไปอะไรวะ นี่ไงตายไปสำหรับด้วงไปครับเคลียร์ creep บนไปครับแบบชิวๆเหมือนจะได้ตังค์เยอะเลยมากเลยนะตอนนี้เราเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยนะบอกเลยว่าเหยียบทีเดียวตายโอเคเราได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยนะฮะดูเหมือนมีน่าจะห้ามากๆตรงนั้นเอาแล้วด้วงเหยียบเข้าไปผมก็ได้ Skyfall ไปไม่โดนสกิดไปเรียบร้อยตายนะฮะสำหรับด้วงแต่เหมือนลาวิวจะมาตี buff ฟ้าผม ไม่ได้นะฮะ buff ฟ้าแต่เรามี buff ฟ้าใต้ตีนอยู่แล้วไม่เป็นไรถือว่าไม่เสียเปรียบลาวิวตอนนี้ค่อนข้างแหลมมากๆผมก็ไล่ไปเลยแล้วเหยียบ Skyfall เข้าไปตายนะครับโอ้โหแรงมากๆสำหรับ Skyfall เจอกับสาย damage ล้วนของผมแล้วยังไงยีน่าตอนนี้จะมาสวนกับผมหรือเปล่าโอ้ด้านบนตอนนี้ได้ลากไอรีเข้าไปไอรีก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ด้วงจะมาเข้าผมหรือเปล่าไม่กล้าเข้านะสำหรับด้วงตอนนี้ยีน่าก็ได้พุ่งมาแต่ว่าไม่ได้ผมหลอกผมพิ้วตอนนี้ผมให้ทอนเอา buff แดงไปนะจะได้แบบยิงแรงๆแล้วเวเลสก็ได้เกี่ยวด้วงไปโอ้โหแรงมากๆสำหรับด้วงอะไรวะเวเลสสิด้วงก็ตายไปแล้วผมก็ Skyfall ไปเหยียบโดน mage ตายปุ๊บแล้วก็ carry มันก็ตายไปหนึ่งตัวผมก็ได้ถอยออกมาแบบเนียนๆแรงมากๆนะฮะสำหรับซูก้าตายไหมไม่ตายรอผมได้ดาบแดงก่อนนะครับผมจะแรงมากๆเลยได้มาแล้วสำหรับป้อมกลางมาแล้วครับสำหรับดาบแดงหลังจากได้ดาบแดงผมก็มาเซตก่อเกิดกับเคียวไว้นะครับเวลาตายปุ๊บก็จะได้เกิดแล้วก็จะได้สับเคียวเหมือนตาม step โอเคจากนั้นเราก็มาฟาร์ม buff ฟ้าต่อเลยแล้วก็ไล่ creep ไปโอ้โหตี creep แรงมากๆแล้วด้วงมาตายทำไมตายทำไมก่อนแล้วด้านล่างทอนได้สไลด์หนีนะครับไม่สไลด์ยิงสำหรับทอนเมสส้มแล้วผมก็ได้ Skyfall เหยียบเข้าไปเรียบร้อยยังไงตายไม่ตายโอ้โหไม่ตายแล้วผมก็ไล่ต่อมัน slow ผมก็จะไล่อยู่ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆไม่ได้นะฮะยีน่าค่อนข้างหนาผมจะเรียกยีน่าเป็นเวเลสตลอดเลยว่างๆตอนนี้ผมก็มาเอาคองนะฮะได้คองมาแล้วครับผมตอนนี้จะรอทอนปล่อยนะฮะว่าทอนจะปล่อยไหนพอได้คองเสร็จปุ๊บเหมือนจะไม่มีอะไรเราก็มาฟาร์มมังกรต่อเลยนะฮะเพื่อที่จะ buff มังกรเอาให้หมดนะฮะตอนนี้กำลังว่างได้มาแล้วครับสำหรับมังกรดูเหมือนว่าตอนนี้จะยังไม่มี fight นะครับอาจจะต้องรอคองอีกตัวหนึ่งแล้วยีน่ามันเข้ามาทำไม ulti Skyfall ไม่โดนถ้าโดนเมื่อกี้อาจจะตายได้เลยเหมือนมีคองเข้าตรงกลางนะฮะแต่ว่าทอนพยายามยิงบ้านยิงบ้านไปแล้วตายไปสำหรับทอนแล้วผมก็ได้ Skyfall เหยียบเข้าไปเรียบร้อยตายไปสำหรับด้วงและยังไงต่อด้านบนจะดันเลยหรือไม่จบได้หรือเปล่าเกี่ยวไม่โดนนะสำหรับเวเลสเกี่ยวได้หรือไม่ควง เอายังไงมีน่ายังตีอยู่แล้วก็ Skyfall เหยียบเข้าไปไม่ทันนะฮะลาวิวยิงผมจนตายก็หลังจากที่ผมตายนะครับผมต้องรีบไปกันบนก่อนเพื่อที่จะไม่ให้บนแตกนะโอเคแล้วตอนนั้นไอริได้ด้วงมาเป็นที่เรียบร้อยได้โซโล่แล้ว flicker หนีออกมารอดด้วยถือว่าแจ๋วแล้วก็มาไล่ฟาร์ม buff ก่อนนะครับแล้วก็ creep ป่าไม่ให้เหลือเราจะได้มีตังค์ทั้งที่ของเราก็ตันแล้วจะได้มีตังค์สับเคียวอะไรอย่างนี้เคลียร์ creep บนไปครับตอนนี้ต้องดันเลนให้สูงๆนะครับเพื่อที่จะ fight แล้วเราก็จะได้เปรียบตอนนี้ Dark Slayer เกิดแล้วเราจะทำยังไงกับ Dark Slayer กันดีตอนนี้ทอนกำลังยิงอยู่นะสำหรับทอนเมส้มถ้ามีไอริกับคิกซี่นะฮะกำลังบังอยู่ผมต้องไปดันบนนะฮะไม่งั้นจะแบบ creep ไม่เข้า3ทางโอเคตอนนี้ Dark Slayer มาอยู่ตรงกลางนะครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เลยหรือไม่และจังหวะนี้ผมก็เหยียบ Skyfall เข้าไปแต่มันกดอมตะทันแล้วด้วงก็ได้ไม่ตายด้วยแล้วผมก็สลับเป็นเคียวสลับเป็นเคียวแล้วไหลต่อไหลต่อผมยังรอดอยู่นะเพราะมันมีติดเคียวอยู่แล้วยีน่าก็มาเอาผมได้แล้วยังไงเพื่อนเราได้หมดเลยหรือไม่ตายไปถึง3ตัวยังไงยังมีทอนยิงทอนยิงทอนสไลด์หลบแล้วยิงยิงสำหรับทอนเม็ดส้มเรียบร้อยตายไปถึง5ตัว ชัยชนะก็เป็นของเราแล้วนะจังหวะนี้ เรียบร้อย ยิงยิงไปครับทอน ตอนนี้ก็ 54 ดาวกันแล้วนะครับสำหรับแพนด้าสาย damage โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ก็บ๊ายบาย มีมีหน้าเม็ดส้มด้วยนะ